Computer Space เกม arcade ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มันประมาณกี่ปีวะเนี่ยสี่สิบหรือห้าสิบปีเนี่ย มาเดี๋ยวมาลองดูดิยานอวกาศดวลกับ ยู เอฟ โอ โอ้บังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย เอ้าโดนโดนโดน เฮ้ยยิง อ๋อถ้าผมกดซ้ายขวาเนี่ยถ้าผมสมมติผมยิงกระสุนไปแล้วผมกดขวาเนี่ยกระสุนมันจะเลี้ยวตาม เนี่ย เนี่ยถ้าผมกดซ้ายเนี่ยกระสุนมันก็จะเลี้ยวซ้ายตาม โอ้มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวโดนไปแล้วหนึ่ง หนึ่งศูนย์ เฮ้ยโดน โอ้กระสุนของ ยู เอฟ โอ นี่มันยิงได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย แล้วดูจรวดของเราดิ เนี่ยของเราสั้นกว่า เฮ้ยขอบังคับให้ยานมันช้าๆลงหน่อยดิ เอา ชนกันอีก อ๋อถ้าชนกันก็เสมอเอา เมื่อกี้ยานอยู่ดีระเบิด อ้าวจบ อ๋อถ้าเวลานับ ถึงเก้าเก้าเมื่อไหร่ก็แปลว่าจบเกม เมื่อกี้ก็ชนะไปห้าต่อสอง อ๋อนี่ไง พอกดอีกครั้งก็เริ่มใหม่ โอ้โห อืม ยู เอฟ โอ นี่มันยิงแม่นเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยมันดักเราด้วยอ่ะ เออนี่ไง เออ สองหนึ่ง โอเคยิงอืมอ้าวเจ้า โดนคู่ เฮ้ยลบ โอ้ชนอีกสามสี่ เอายิง โถ่เอ้ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออ หกต่อสี่ โอ้โห ยู เอฟ โอ ขี้โกงอ่ะ ผมมาระยะใกล้ๆแล้วก็ยิงเลย อืมเจ็ดต่อห้า เฮ้ยอีกทีเอา แปดต่อห้า น่ะเวลาหมด ชนะไปห้าต่อแปดเอ้ยไม่ใช่แปดต่อห้าคะแนนเราอยู่ข้างบน เอาตัวเราอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นเลย อุ้ยโดนโดน เอาโดนอีก โหตอนนี้แพ้แล้วอะไรเนี่ย ยิง สองสาม ในขอในขอคะแนนสักสิบแต้มดิอ่ะ ยิงอืม โอ้โห โผล่มาใกล้ๆอย่างนี้อีกแล้ว <coughs> สี่ต่อห้า ห้าต่อหกเจ้ากันอีก อ้าวหกเท่ากันแล้ว เจ็ด เอา โอ้ย ขอชนะสักสิบแต้มอ่ะ เออเก้าต่อแปด อ้าวสิบต่อเก้า เดี๋ยวขอใหม่นี้ อ้าวหนึ่งหนึ่งเนี่ยแหละเนี่ยแหละเออสองหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย สามหนึ่ง ยู เอฟ โอ ขี้โกงอ่ะ โผล่มาแล้วก็ยิงเลย เฮ้ยยิงยิง สี่ต่อสอง ยิงรัวไม่ได้ด้วยนะเนี่ยยิงได้ทีละนัด เฮ้ยลบ เอาโดนอีก เออห้าสาม ยู เอฟ โอ มันฉลาดนะเนี่ยมันยิงดักล่วงหน้าด้วยอ่ะ เอายิงไป เฮ้ยชน เสมอกันอีก โอ้ยตอนนี้คะแนนไม่ถึงสิบแต้ม โอ้ยไม่ทันแล้วเหลือสามวิอ่ะ เอาเริ่มใหม่เลยเหรอ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ เก้าเก้าวินาทีเนี่ยน่ะ จะยิงได้เกินสิบแต้มไหมเนี่ย เฮ้ยเบรกเบรก เอายิง สี่หนึ่ง อืมห้าหนึ่ง โถ่เอ้ย โอ้ยไม่โดน เนี่ยมันยิงดักนั่นไงโอ้โหมันฉลาด หกสอง โอ้โห เนี่ยแหละเนี่ยแหละอืม เจ็ดสาม แปดสาม เฮ้ยโอ้อ๋อชนกัน เฮ้ยขออีกสักสองแต้ม โอ้เหลือสิบวิไม่ทัน อีกแต้มเดียว โอ้โห ชนอีก เสมอไปหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง ยิง หน้าสามหนึ่ง โอ้ย เออ ทำไม ยู เอฟ โอ มันชอบไปตรงขอบขอบนี่วะ มันชอบมาเกิดตรงขอบขอบเนี่ยแล้วเวลาดูดูยาก หกสอง เจ็ดสอง โดนี่ ชนกันอีก เนี่ย ยู เอฟ โอ มันชอบไปเกิดตรงแถวๆขอบขอบน่ะ ชนะไปแปดต่อสาม เอาใหม่ดิอยากได้เกินสิบแต้มอ่ะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ เอาเอาเออยังดีชน นี่ไงเกิดระยะใกล้ <coughs> เฮ้ยโดนแน่เลย เฮ้ยโดนดิโอ้ย อืม หกสอง อืมกระสุนเราไม่โดน อ้าว โอ้โห นี่ไงเรา แปดต่อสี่ เฮ้ยตอนนี้มีลุ้น มีลุ้นได้เกินสิบแต้ม นั่นแหละ ยิงยิงยิงอืม เอา โอ้โดนอีก เจ็ดต่อสิบ เออสิบเอ็ดต่อเจ็ด เอาอีกอันหนึ่ง อืม <laughs> ได้ไปสิบสองต่อเจ็ดโอ้โห สกอร์ดี โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ก็คือเล่นเพลินๆนะเกมเนี้ย ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มาวันนี้พอแค่นี้ก่อนวันนี้มาแบบสั้นๆพอ นี่เกมนี้ถ้าเทียบกับพศประเทศไทยนี่คือ สองพันห้าร้อย เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ดูที่หลังอีกทีแล้วกัน